ฐานข้อมูลเงินหักนะคะ มี1ประเภทคือขาดงาน เป็นรายการที่ถูกหักเพียงบางเดือนเท่านั้นนะคะ เมื่อเรากดเข้ามาที่หน้าโปรแกรมให้เราคลิกที่ฐานข้อมูลค่ะ จากนั้นให้เลือก เพิ่มแก้ไขรายการเงินหักนะคะ ซึ่งโปรแกรมมีข้อมูล ขาดงานอยู่แล้วนะคะ ให้เรากดดูว่าโปรแกรมบันทึกไว้ตรงกับที่เราต้องการหรือไม่นะคะ กดแก้ไขได้เลยค่ะ การคำนวณภาษี T เงินเพิ่มประจำแต่ไม่ได้รับตลอดทั้งปีภาษี หรือเฉพาะบางเดือนเท่านั้นนะคะ ซึ่งตรงกับที่ Case Study ต้องการค่ะ หักก่อนคำนวณภาษี Yes ซึ่งตรงกับ Study ต้องการเหมือนกันนะคะ หักก่อนคำนวณประกันสังคมตอบ No ถูกต้องแล้วนะคะ เราไม่ต้องแก้ไขข้อมูลใดๆนะคะ เพราะข้อมูลที่ระบบบันทึกไว้ตรงกับที่ Case Study ต้องการแล้วค่ะ กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ จบคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ